Daddy เป็น lifestyle store ค่ะ จะรวบรวมของน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเอ่อร้านในสยามสแควร์ที่เป็นขวัญใจวัยรุ่นของแบบยุคนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเรานิยามมันว่าเป็นเหมือนตู้เสื้อผ้าที่น่ารักแล้วกันตู้เสื้อผ้าน่ารักแล้วก็เป็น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 ห้องแต่งตัวน่ารักด้วยที่มีทั้งเสื้อผ้ามีทั้งเครื่องประดับแล้วก็ของกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับของเด็กผู้หญิงวัยรุ่นไทย
เออ ใช่
อย่าง Daddy อ่ะมันเหมือนการการทดลองทุกเดือนทุกคอลเลคชันใหม่ๆเราจะเหมือนเราจะหาสิ่งใหม่มาเรื่อยๆอ่ะคือถ้ามอง Daddy จริงๆแล้วมันแบบมันจะมีรูปแบบของมันเยอะมากๆแบบในการที่เราเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าความความยืดหยุ่น
เราเคยหวาน เราเคยซ่าเราเคยเปรี้ยว
ใช่ใช่ เออเราเคยแม้กระทั่งทำเสื้อผ้าผู้ชายอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าความแปลกใหม่ของ
เรา
Daddy นี่แหละมันเป็นจุดแข็งของเราอะไรเงี้ย ในทุกคอลเลคชันใหม่ๆของเรามันมีสิ่งใหม่ที่ทำให้ลูกค้าตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา